โอเคนะครับทุกคนก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับก็วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมมาบอกนะครับว่าข้อระวังของการซื้อที่ขุดเนี่ย pickaxe 2ล้านเนี่ยคืออะไรกันบ้างนะครับทุกคนก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่ด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยนะครับ
คลิปนี้สนับสนุนโดย BEWPAKORN SHOP เว็บเติมเกม Roblox บริการซื้อไอเทมหรือสัตว์เลี้ยงต่างๆ เช่น map Build a Zoo หรือ Grow a Garden แล้วเขายังมีบริการรับเติม Robux ด้วยนะครับ และรับฟาร์ม map ต่างๆ ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ
โอเคนะครับทุกคนก็ข้อระวังอ่ะก็คือแบบว่าทำไมถึงพี่บอกว่าห้ามซื้อที่ขุด2ล้านอันนี้นะครับทุกคนนี่ที่ขุด2ล้านอันนี้นะครับเพราะว่า อย่างที่ทุกคนรู้มันมีที่ขุดใหม่ออกมาแล้วคือภารกิจมันง่ายกว่าที่ขุด2ล้านอีกนะครับทุกคนหรือใครจะซื้อที่ขุด2ล้านเก็บสะสมก็ได้ มันก็แบบไม่ได้แบบอะไรขนาดนั้นมันก็แบบใครแบบคนพวกเก็บสะสมก็ซื้อสะสมก็ได้นะทุกคนแต่ถ้ามือใหม่นะครับพี่ว่าฟาร์มเงินถึง3ล้านนะครับทุกคน ทุกคนไปซื้อที่ขุดในถ้ำแดงได้เลยนะครับทุกคน ก็คือแบบว่าถ้าเราแบบฟาร์มเงินซื้อที่ขุด2ล้านนะทุกคนเราก็ต้องเสียซื้อที่ขุด750,000แล้วก็ไปที่ขุด1ล้านถึงจะไปขุดน้ำแข็งได้นะครับทุกคนเพราะว่ามันปรับมาใหม่แล้วนะครับคือใช้ที่ขุด1ล้านขึ้นนะครับเพื่อไปขุดโมซาซอร์นะครับทุกคน พี่แนะนำเลยนะครับว่าให้ซื้อที่ขุด2,750,000ดีกว่านะทุกคนทำไมพี่ถึงว่ามันดีกว่าเพราะว่าก็มันฟาร์มง่ายกว่านะทุกคนคือแบบมันหาของแล้วก็ไปตีตี monster อะไรประมาณเนี้ยไปซื้อที่ขุดคือหาของมาตี monster แล้วก็มาซื้อที่ขุดในนี้ดีกว่าทุกคนนี่ที่ขุดนี้ดีกว่า2ล้าน7คือมาทำภารกิจกับ3บาทหลวงเนี่ยทุกคนแล้วก็มาแบบไอตัวนี้คือเขาต้องการหัวใจของราชาแมงมุมนะทุกคนไม่ใช่ราชาแมงมุมดิราชินีแมงมุมนะทุกคนก็คือในถ้ำน้ำแข็งตรงนั้นนะไม่ใช่ราชินีแมงมุมในถ้ำนี้นะทุกคนก็คือราชินีแมงมุมในถ้ำน้ำแข็งหรือในถ้ำคีตันข้างล่างนะทุกคนไม่ใช่ข้างบนนะ แล้วก็อันนี้ต้องการแค่หัวใจเยตินะทุกคนก็คือไปตีเยติได้เลยนะไปตีเยติแล้วก็ไปหาดูแบบสูตร craft ของอะไรเงี้ยให้มันแรงๆนะทุกคนแล้วอันนี้ก็ต้องการหัวใจโกเลมนะทุกคนก็คือหัวใจโกเลมก็คือหัวใจบอสนะทุกคนที่แบบ ประตู dungeon นะทุกคนเราสามารถที่แบบ ลงดันกับเพื่อนได้ไงลงดันกับเพื่อนช่วยกันตีช่วยกันตีแป๊บเดียวทุกคนหรือจะให้คนแบบเก่งๆมาแบกอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ คนที่เล่นแบบไม่ได้เซิร์ฟวีหรือมีเซิร์ฟวีแล้วก็หาเพื่อนเล่น อะไรเงี้ยก็ไปหากันในกลุ่มอะไรอย่างงี้ได้นะไปหาช่วยกันลงดันอะไรเงี้ยแป๊บเดียวก็ได้มาแล้วทุกคนหัวใจไม่ได้ยากนะหัวใจหน้าตาโกเลมก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะมันก็จะเป็นแบบนี้นะนี่หัวใจโกเลมคือเอามาให้ปุ๊บพอมาให้แบบหัวใจทั้ง3เนี่ยให้กับ3คนนี้ปุ๊บทีนี้มันก็จะปลดล็อกเลยนะทุกคนแล้วก็มาซื้อที่ขุดอันนี้ดีกว่านะเพราะว่าดูดิค่าสถานะคือแบบเท่าไหร่อะ power 750 แล้วก็ speed 10 lucky 78นะทุกคนใส่รูนได้4อันเหมือนกันนะแต่แค่ความแรงมันคือดีกว่านะแต่ความรัวนะทุกคนความรัวพี่แนะนำให้เป็นที่ขุด1ล้านนะทุกคนมันจะรัวมา15นะทุกคนแต่ว่าก็ไม่ได้แนะนำให้ซื้ออยู่ดีอะแต่แค่ว่าแบบมันเร็วกว่าแต่มันช้าแบบเขาเรียกไงนะ แรงมันช้าทุกคนมันแค่650เองทุกคนเห็นไหมพี่แนะนำว่ามาซื้อที่ขุด2,750,000ดีกว่าอย่าไปซื้อที่ขุด2ล้านเลยมันไม่ดีนะทุกคนถึงรูปร่างมันจะไม่สวยเท่ากันนะทุกคนมันก็ไม่ดี แล้วก็รูปร่างของที่ขุดนี้มันก็เปลี่ยนมาใหม่ได้เลยดิที่ขุด2ล้านนะคือมันมีแสงอะถ้าใครปรับภาพสูงอาจจะแบบมีแสงเยอะ ตอนนี้คอมพี่เริ่มไม่ไหวแล้วปรับภาพสูงไม่ได้แล้วตอนเนี้ย คือ รูปลักษณ์มันก็เท่อยู่นะทุกคนแต่ถ้ามันมีแบบไฟอะไรล้อมรอบอะไรอย่างงี้ก็ดีนะทุกคนมันจะเท่กว่านี้แต่มันก็มีแหละมันมีแค่ประมาณส่วนนี้นะทุกคนเนี่ยแต่มันไม่มีส่วนหัวพวกท้ายอะไรพวกนี้ด้วยไงมันก็ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่แต่ว่า มันก็แบบเท่อะ ดีอะ เป็นที่ขุดชื่อที่ขุด หัวใจมังกรนะทุกคนเนี่ยก็ทำภารกิจอีกาเนี่ยทำภารกิจอีกาตรงนู้นแล้วก็มาหน้าถ้ำแล้วก็มาตรงนี้แต่ตรงนี้ไม่ต้องทำก็ได้นะจริงถ้าเราเข้าถ้ำมาได้แล้วปุ๊บตรงนี้ไม่ต้องทำก็ได้เรามาทำแค่3บาทหลวงเนี่ยเสร็จพอแล้วเราก็มาซื้อที่ขุดอันนี้ได้เลยคือแบบดีมากนะทุกคนแล้วก็อีกานี่ก็ดูดิ quest ที่3ก็ยากอยู่นะทุกคนใครได้เราก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับหัวใจของ อันเนี้ยหัวใจของอีกาใครขุดได้แล้วก็มาคอมเมนต์บอกได้นะก็อย่างที่พี่บอกนะทุกคนก็คือที่ขุดนะมันไม่ค่อยดีเลยนะที่ขุดของ เนี่ย2ล้านอะไม่ค่อยดีเลยนะแต่ถ้าพี่ซื้อที่ขุด2ล้านใช่ไหม2.7 ล้านอะถ้าพี่ซื้อที่ขุด2.7 ล้านใช่ไหมพี่ก็ต้องขาย2ล้านที่ขุด2ล้านไปก็ได้ประมาณเท่าไหร่อะ1,500,000นะทุกคนนี่ถ้าขายที่ขุดนี้ไปได้ประมาณ1,500,000ก็พี่ต้องหาเงินอันเนี้ยหาเงินในตัวเนี่ยประมาณ1.7 ล้านเอ้ย1.2 ล้านนะโดน1,250,000 1,250,000นะทุกคนแล้วพี่ก็ขายที่ขุดนี้ถึงพี่จะซื้อได้แต่ก็อย่างว่า มันไม่สามารถขายได้เลยนะทุกคนคือพี่มีรูนติดดูดิทั้ง4อันเลยอะแล้วออกแต่ละอันคือดูดิอันละเท่าไหร่อ่ะนี่นะครับทุกคนเอาออกแต่ละอันอันละ300,000แล้วถ้าใส่อีกอ่ะก็อันละ300,000นะแต่อันนี้ใส่ไม่ได้วะอันละ300,000นะทุกคน ดูดิคือพี่ต้องหาเงินอีกเยอะอ่ะหรือไม่ก็หารูนใหม่ไปเลยอะไรเงี้ยแบบ โอ้มันก็แพงเกินถ้าได้แบบสัก50,000 10,000อะไรเงี้ยเพราะว่าแต่มันอันนี้แพงเกินอ่ะทุกคนคือแบบโอ้โหเอาออกแต่ละทีเอาเข้าแต่ละทีโคตรแพงแต่เหมือนเอาเข้ามันจะไม่แพงแล้วไหมเอาเข้ามันเข้านิดเดียวแต่ตอนเอาออกเนี่ยโอ้โหโคตรแพงอ่ะโอเคงั้นคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคนก็ข้อห้ามเลยของสำหรับมือใหม่นะทุกคนก็ อย่าไปซื้อเลยนะครับที่ขุด2ล้านเนี่ยเราไปซื้อที่ขุดในถ้ำนั้นดีกว่านะเออก็คือที่ขุดในถ้ำนั้นมันดีกว่านะเราแค่ทำ quest แป๊บๆเดียวอ่ะคือได้อยู่แล้วที่ขุด2ล้านอ่ะมัน quest มันก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะทุกคนเออมันไม่ได้ยากเท่ากับเรามาหาแบบเงินที่แบบเรามาซื้อเนี่ยที่ขุด500,000ที่ขุดอะไรนะ 750,000หรือที่ขุด1ล้านเนี่ยเพราะว่ามันปรับมาใหม่แล้วนะทุกคนก็คือที่ขุด1ล้านเนี่ยคือแบบมันต้องเอาไปขุดโมซาซอนะที่ขุด1ล้านเนี่ยแต่ที่ขุด700,000อันนี้มันซื้อแล้วมันขุดไม่ได้นะทุกคนเออก็ข้อควรระวังเลยสำหรับมือใหม่ก็ประมาณเท่านี้นะทุกคนก็ อย่าซื้อเลยนะครับที่ขุด2ล้านไปซื้อ2,750,000ดีกว่านะทุกคนเออก็คลิปนี้เอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับที่สำคัญเลยลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่ด้วยนะครับแล้วก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายพี่ไปละ